สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนมอเตอร์ไซค์ครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ในอดีตนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ EP ที่แล้วเป็น Yamaha TZM นะครับก็ได้รับความ ชื่นชมกันมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ และถ้าจะให้ดีนะฮะสำหรับ EP นี้ผมฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเรานะฮะ EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันสำหรับรถที่จะนำมาเสนอเป็นรถจากค่ายสยามยามาฮ่านะครับหรือค่ายซ่อมเสียงในอดีต ค่ายซ่อมเสียง คืออะไรทำไมถึงเรียกว่าค่ายซ่อมเสียงโลโก้ครับโลโก้ข้างถังของรถยามาฮ่าจะเห็นว่าอันนั้นแหละครับคือซ่อมเสียงนะฮะซ่อมคือสอเสือนะฮะซ่อมเสียงเราจะมาคุยกันในเรื่องของ Yamaha Concord นะครับ Concord เนี่ยพอพูดแล้วเนี่ยวัยรุ่นเก้าสูรู้จัก แต่น้องๆรุ่นใหม่ๆอาจจะเอ้ยรุ่นไหนว่าอะไรมันเป็นรถผู้ชายรถคลาสสิกคลาสสิกจริงๆครับณวันนี้เขาก็ยัง ส่วนทรงองค์เอวเขาก็ยังเป็นรถคลาสสิก Yamaha Concord นะครับหรือรถในตระกูล RX นะฮะ รถในตระกูล RX เริ่มต้นเลยนะจุดกำเนิดของเขาเนี่ยนะครับเป็น RX 100 จะเป็นรถ ล้าสมัยในสมัยนี้นะแต่ในยุคนั้นโคตรน่าสนใจมากๆ เป็นรถที่แบบโดนอะนะฮะลวดทรงองค์เอวไมค์กลม ไฟกลมนะฮะแฮนด์ปีกนก ไฟท้ายใหญ่ๆนะครับเบาะหนาๆนะฮะฝาข้างอะไรทรงออกมาค่อนข้างสปอร์ตนะในยุคนั้นสปอร์ตคลาสสิกนะครับ RX 100 ก็โลดแล่นอยู่ในตลาดนานพอสมควร Yamaha ไม่หยุดแค่นั้น Yamaha มองว่าเฮ้ยตลาดนี้ไปได้แล้วไปดีด้วยนะฮะรุ่นที่ Gen 2 ออกมาเลยครับ Yamaha ผลัก Gen 2 ออกมาเป็น Yamaha RXS นะครับ ความเปลี่ยนแปลงของมันนะฮะบอกได้เลยเป็นธรรมชาติเลยครับก็เปลี่ยนแปลงในมุมที่ดีขึ้นทันสมัยขึ้น เนื่องจากหุ่นทรงสวยงาม แต่งเดิมๆก็สวย ดัดแปลงก็งาม แล้วก็มีถังน้ำมันเรียวๆ ก็คล้ายๆ RX 100แหละแต่หล่อขึ้นลายคาดถังอะไรเนี่ยสวยงามนะฮะทันสมัยขึ้นในยุคเขา Yamaha RXS ออกมาตอนนั้นก็ทำให้ตลาดคู่แข่งสั่นสะเทือนเหมือนกันนะ เพราะด้วยหุ่นทรงองค์เอว แล้ววัยรุ่นว่าพวกแว้นสมัยก่อนอะนะฮะแว้นแต่มีวัฒนธรรมนะเขาก็เอามาตกแต่งกันเปลือยกลางมั่งนะฮะ ใส่ตัว ถังออโต้ลูปใหม่เปลือยกลางใส่แผ่นใส นะครับโหลดเตี้ยเปลี่ยนล้อทองนะฮะปาดเบาะหรืออาจจะใส่ลูกนั้นเป็นเบาะกระดาน นะเท่มากๆครับ Yamaha RXS ยังไม่จบแค่นั้นครับ Yamaha ได้ใจเหมือนมวยอะฮะพอต่อยชนะต่อยชนะแล้วได้ใจ Yamaha ก็ ผลักดันตัวรุ่นสุดท้ายนะฮะที่โด่งดังและทำชื่อเสียงให้กับ Yamaha มากๆในยุคนั้นนะสำหรับรถสปอร์ต100กว่าซีซีนะเป็นรถครอบเป็นรถสปอร์ต100กว่าซีซีที่มีถังน้ำมันรถผู้ชายอ่ะนะตอนนั้นออกมาฮือฮาพอสมควรเด็กยุค 90 วัยรุ่น 90 โกหลังวังเด็กโคลิเซียมตื่นเต้นมากๆนะครับกับ Yamaha RXK นะฮะหรือ Yamaha Concord เป็นรถแบบ 2 จังหวะ เครื่องยนต์นะฮะ 132.5 ซีซี จุถังน้ำมัน 9.5 ลิตรนะฮะ autolube 1 ลิตรเต็มๆนะครับ แล้วก็วงล้อ 17 นิ้วหน้าหลังนะครับแฮนด์ปีกนกกว้างนะฮะ แล้วก็ถังน้ำมัน ทรงใหม่เลย ทรงสวยนะฮะเฉียวเฉียวมากลายสติกเกอร์กราฟิกใหม่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไมล์วัดรอบกับความเร็วแยกกันสวยมากนะฮะ Yamaha Concord เข้ามาครองใจกลุ่มผู้ใช้มากๆการตลาดยามาฮ่าก็เลยไม่หยุดไงฮะยามาฮ่าก็เลยจับรถตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ลงทำการแข่งขันเพื่อเรียกศรัทธาของผู้ใช้นะครับในยุคนั้นโดยมีพี่น้อยอำนาจสังสุวรรณนะฮะนักแข่ง ดังในอดีตนักแข่งหน้าคมเข้มนะครับในอดีตลงทำการแข่งขันก็กวาดแชมป์กวาดรางวัลให้กับสร้างชื่อให้กับ Yamaha Concord พอสมควรแล้วที่สำคัญนะเขาขู่ด้วย CC ที่โคตรเยอะ 132.5 ซีซีในขณะที่เพื่อนๆ 125 ซีซีคิดดูครับขนาด ซีซีขนาดนั้นใครจะไม่ซื้อใครจะอดใจไหว นะครับนั่นคืออภิมหาอมตะยังไม่แค่นั้นฮะ Yamaha Concord ยังทำตัว limited ออกมาอีก 2 รุ่นนะฮะพอช่วงครบ 20 ปียามาฮ่านะฮะยามาฮ่าอัดแคมเปญนี้ออกมาเลย ฉลองครบรอบ 20 ปียามาฮ่าออก Yamaha Concord สีทองทั้งคัน โคตรสวยนะฮะโคตรน่าสะสมเลยครับ ตอนนั้นผมยังเด็กเนี่ยยังวัยรุ่นยังไม่คิดจะเก็บไงแล้วก็หลังจากนั้นยามาฮ่าก็ยังออกมาตอนนั้นฉลองกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับ Yamaha Concord ก็ยังอัด Concord 200 ปีออกมานะครับเป็นรุ่น limited อีกรุ่นหนึ่งตอนนี้เรากำลังตามหาดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานหาแล้วก็มาโชว์กันนะฮะว่าหน้าตาเขาคุณทรงเขาเป็นไงถือว่ายามาฮ่านะฮะค่ายส้อมเสียงประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะในยุค 90 ยุคนั้นนะครับกับรถสปอร์ตไม่มี fairing อย่าง Yamaha RXK หรือ Yamaha Concord นะฮะ กินตลาดมานานยาวนานพอสมควรนะฮะแต่งรถธรรมดารถ standard สวยงามมากๆในช่วงเวลานั้นใครๆก็ใฝ่หารวมถึงตัวผมเองด้วยก็อยากได้นะ Yamaha Concord แต่ถ้ามองถึงวันนี้มันเกินเอื้อมในยุคนั้นนะราคามันค่อนข้างสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับแต่ พอมาณวันนี้นะครับ Concord เองก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยเพราะ Yamaha Concord ก็เป็นรถที่นักปั้นนะฮะนักสะสมกำลังมองหาถวิลหาแล้วก็ใฝ่หากันอยู่แต่สังเกตว่าไม่ค่อยมีรถเหมือนกันนะฮะทั้งคอร์ดธรรมดาหรือคอร์ด200 ปีหรือคอร์ด20 ปีนะครับตรงนี้เองฮะก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะฮะที่เราฝาก เพื่อนๆนะฮะนักปั้นทั้งหลายถ้ามีนะฮะแต่งไว้แต่งสวยแต่งเก็บไว้ส่งรูปส่งข้อมูลมาให้เราใกล้ๆเดี๋ยวเราไปหานะครับไปถ่ายไปนำเสนอข้อมูลการตกแต่งว่าอาจจะทำเป็นรวม Yamaha Concord แต่ละเวอร์ชันนะฮะเอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะและสำหรับ EP นี้นะครับสำหรับ EP นี้ Yamaha Concord หรือ Yamaha RXK นะครับผมฝากไว้นะฮะถ้าประทับใจนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้เราและทีมงานด้วยนะครับแล้ว EP ต่อไปเราจะนำเสนอรถเก่ามอเตอร์ไซค์เก่าในอดีตตัวไหนติดตามเรานะครับครับสำหรับ EP นี้ผมลาตรงนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ